เอาอัดแล้ว
ฮัลโหล
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่อง MooCheuay Channel ของเรานั่นเองนะตอนนี้นะครับทุกคนอยู่กับเราtuanotenikiนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ในย่านทองหล่อกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เราจะมาตะลอนคาเฟ่ในย่านนี้กันนะคะ
มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะได้กี่ร้านเนาะถ้าตามแผนของเราเนี่ยก็ประมาณสามร้านเนาะ
ใช่
อืมแล้ว
สี่ร้าน
สี่เออเออเออแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งหมดกี่ร้านแล้วแต่ละร้านนั้นนะมีความสวยมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างไรนะจ๊ะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คืออ่ะแปะพลาสเตอร์ก่อน บอกว่าให้ขึ้นรถมามาลงหน้าปากซอย ก็คือมองไม่เห็นรถ ก็คือต้องเดินเดินจนเจ็บเท้าแล้วจ้า
ก็คือเดินมาไม่เห็นรถเลย
<laughs> งง
แล้วกูเดินไกลมาไกลมาก
เออ ทราบธีมวันนี้หน่อย
ธีมวันนี้นะคะ เราจะมาเป็นธีมสัตว์ป่า อยู่ในย่านอเมซอน
<laughs> เออ
ก็คือเสือดาว
เสือดาว แล้วกูสัตว์อะไรอะอย่างกูเนี่ย
ของมึงต้องเป็น rabbit
แรบบิทอ่ะอ่ะได้อยู่
rabbit rabbit สีชมพู
<laughs> ไป ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ทองหล่อสิบสาม
ใช่
จะบอกว่าซอยนี้เนี่ยคาเฟ่เยอะมาก อะไรผู้ชายเหรอ
ไม่คาเฟ่
อ๋อ คาเฟ่นี้มันเปลี่ยนมันอัปเกรดใหม่
หรอ
อืม ย่านนี้เนี่ยคาเฟ่เนี่ยไม่ได้น้อยหน้าอารีเลย
เออ
แบบสวยไม่แพ้กันเนาะ
สวยสวย
อืม เนี่ยคาเฟ่ไอเนี่ยแต่ก่อนมันชื่อ ชื่ออะไรวะตัวตัวเคเคอ่ะ กูเคยถ่ายรูปอัพด้วย
หรอ
เออ แต่ว่าเหมือนมันเปลี่ยนชื่อร้านใหม่อ่ะเป็นแกรมมั้งเนี่ยใช่ไหม
สวยนะเอ้ยสวย
ทุกคนดูดิ คาเฟ่ คาเฟ่เยอะมากนี่ After You ที่ลิซ่ามากิน
เอาเหรอ
เออ After You นี้เลย
โอ้ย มึงไม่ใช่อยู่แถวทองหล่อ
<laughs> ไม่รู้ก็วันนั้นที่ลิซ่ามาคอนเสิร์ตที่ไทยไง เออ พวกลิซ่าลิซ่าโรเซ่อะไรเงี้ยแล้วก็นางก็มากิน After You ก็สาขาเนี้ยเลย
โอ้ยเลิศอ่ะ
เออนี่
เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ร้านนี้จ้ะทุกคนสวยอยู่เดี๋ยวจะแวะมานะ ถ้ามีโอกาสโอ้นี่ร้านแรกที่เราจะมานะคะนั่นก็คือร้านในซอยต่อศักดิ์นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเอามึงข้าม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 เร็วข้ามข้ามข้ามไปจ้ะ ร้านอยู่ไม่ลึกเลยนะอยู่ข้างหน้าเอง ใกล้ถึงร้านแล้วนะทุกคนร้านอยู่ในซอยต่อศักดิ์เข้ามานิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะเป็นไงเห็นคนแล้ว เป็นยังไงบ้างคะคุณเอิญสำหรับร้านแรก
ร้านแรกก็ถือว่า สวยในสไตล์ยุโรปนะ
น้ำน้ำอร่อยไหม
น้ำอร่อยมาก
น่าอยู่สำหรับคนที่แบบชอบความเป็นโกโก้แท้น้องจะมีความเข้มข้น
เข้มข้นมาก
สำหรับร้านต่อไปที่เรากำลังจะไปนะฮะนั่นก็คืออยู่ สุขุมวิทห้าสิบเอ็ด
อ้าว
เดี๋ยว
ไหนบอกสี่เก้า
ห้าเอ็ดพูดผิด
อ้าว
<laughs> เฮ้ยแต่ร้านปิดหรือยังวะ
ร้านไหน
มันปิดมันก็ปิดเร็วอยู่นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้
ก็ไม่ต้องไป
เออเออแต่อยากไป Factory จริงเนี่ย ไม่อยากเลยไกล
ไกล โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันหน้าร้าน
เจอกันจ้า
มาค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ปากซอยสุขุมวิทห้าสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปร้านที่สองกันร้านนี้เนี่ยเราแต่งตัวมาถูกธีมเพราะว่าร้านที่แล้วเราเป็นธีมเพื่อนเอิญ น้องเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างนี้เออแต่ร้านนี้ก็จะเป็นแบบขาวๆหน่อย
ใช่ เออ
จะถึงแล้วทุกคนเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วนี่จ้า ถึงแล้วเด้อ
เป็นคาเฟ่ฉลองสีขาวนะคะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพอเดินเข้ามาในร้าน
มีผมก่อน
<laughs> พร้อมสุด เอ้ยมันก็ได้อยู่นะพอถอดเสื้อแล้วเป็นเสื้อขาวเลยนะ
เออได้
ถึงแล้วทุกคนร้านที่สอง นี่จ้า
อุ้ยทำไมมันอ่านไม่ได้อะ อ๋อ คือสแกนผิด
ทำไม <laughs> เดี๋ยวนะก็คือเมื่อกี้ที่โอนไม่ได้เพราะว่าไปสแกนไทยชนะไม่ได้สแกน คิว อาร์ code ของพร้อมเพย์ก็เลยไม่สามารถโอนได้เออจ้ามันก็จะลวนๆหน่อยอะเนาะเข้าใจได้ โอ้ยมึงกูเขินมากออกมาจากร้านเมื่อกี้ <laughs> เขาดีใช่ไหมมึงทั้งคู่เลยเฮ้ยถ่ายรูปมุมนี้ก็แอบเก๋อยู่นะตรงนี้ใช่
เขาดี นี่ปะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงนี่ปะเนี่ย
นี่ทุกคนได้แล้วจ้า สำหรับนี่นะคะ น่ารักมากดูดิ เราก็จะชิมนะคะ สรุปได้กี่ร้านวันนี้คาเฟ่
สอง
สองร้านจากที่เราตั้งเป้าไว้ทั้งหมดสี่ร้าน ก็เอาไว้เป็นรอบหน้าละกันเนาะเดี๋ยวพาทัวร์
ลองไป
เฮ้ยไปต่อได้ดิใช่ไหม มาร้านหน้าอ่ะเดี๋ยวดูกันทุกคนยังไม่จบคลิปยังไม่จบนะคะ ปะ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  บ๊ายบาย ร้านนี้ผู้ชายดี อ่า อิ่ม
ค่ะ
หลังจากไปกิน
อิ่มขนม เฮ้ยร้านนี้
<laughs> ผู้ชายเต็มคลิปเลยจ้า
ร้านนี้สวยอยู่นะ
ร้านนี้คือร้านที่เซฟจีมาถ่ายคลิป
คือร้านอะไรอ่ะ
ร้านอ่าเหมือนเป็นร้านอะไรวะแต่ปิ้งย่างอ่ะ
อืม
เออเออเซฟจีมาถ่ายร้านนี้แหละมากินร้านนี้กับพ่อกับแม่
จริงเหรอแม่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปเมืองวินว่ะ ไม่ต้องหรอกมาแค่แค่นี้เอง
ไม่ต้องหรอกเออครึ่งซอยได้เลย
ก็สรุปว่า
ว่า
ร้านเบเกอรี่ที่เราจะมาเป็นร้านสุดท้ายนั้น ปิดห้าโมงแล้วตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบแล้ว
ใช่ก็คือ
ก็เลย
โดนแกงค่ะโดนตัวโน้ตแกง
<laughs> จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ใช่
โอเค
ก็เราไปเที่ยวมาหมดแล้วก็ไปเข้าบ้านค่ะ
<laughs> โอเคเข้าบ้านไป โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยเนาะและที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งก้องกิ้งก้องเวลาอัพคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย